สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้นะครับ ตัวละครใหม่นะครับระดับ ที ยู อาร์ จอมมารบู นะครับร่างที่ดูดกลืน Ultimate โกฮังเข้าไปนะ ตัวนี้นี่ เป็นจอมมารบูที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะไอชุดโกฮังเนี่ยนะครับ เป็นร่างที่โดนเบจิโตะตบยับ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะมาสุ่มกันนะ เออ สัก loop หนึ่งพอนะครับร้อยห้าสิบ เอ่อ ตู้นี้มันจะการันตี feature นะครับ ใน step ที่สามใช่ไหมเออ มันมันติที่สามนะครับอ่าแต่ว่า ไม่มีลดราคานะสำหรับเพชรก็คือห้าสิบห้าสิบเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็ สำหรับใครที่เพชรน้อยๆนะครับ ก็ บริหารเพชรกันดีๆนะครับ เพราะว่าจีเลนก็ใกล้มาแล้ว จีเลนนี่เก่งนะ เออ เก่งเลย แล้วก็ ครบรอบสิบปีเนี่ย นะครับ น่าจะประกาศตู้กาชาเนี่ย น่าจะพร้อมกัน กับ เซิร์ฟ Japan นะ เพราะว่าทุกทีเนี่ย เออเซิร์ฟ Japan เขา จะครบรอบก่อนใช่ไหมอาจจะมาช่วงต้นปี ส่วนของ global เนี่ย มันจะมาช่วงกลางปี แต่ว่าเออครบรอบสิบปีเนี่ย เซิร์ฟคือ เซิร์ฟมันไม่ได้รวมกันนะครับ เออ คือหลายหลายคนคิดว่าเซิร์ฟ Japan กับ global เนี่ยรวมกัน แต่มัน ไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่ได้รวมนะ แค่กิจกรรมมันมาพร้อมกันเฉยๆ เออ นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ ดองเพชรกันไว้ดีๆนะ ส่วนสำหรับผมก็ สุ่มตู้นู้นตู้นี้ สุ่มเล่นไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะสิบปีจะได้กี่เพชรก็ไม่รู้ นะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวละครในตู้กันนะครับ หลักๆ เนี่ย เราจะมาลุ้นตัวนี้กันนะครับ ตัวระดับ ที ยู อาร์ จอมมารบูนะครับ มีกลางอาณาเขต นี่ก็คือเป็นในท้องของมันเองอะ แปลงร่างได้ด้วยนะ แปลงร่างเป็นตัวที่อยู่ในท้องนะครับ ตัวนี้เลย ตัวที่มันอยู่ในท้องอะเออ โอเค แต่ art เท่อยู่นะ รูป art มันเท่อยู่ คือเกมนี้เนี่ย ครบรอบสิบปีเนี่ย มันจะทำภาพให้เป็น Full เอช ดี หรือเปล่าวะ คือภาพแม่งโคตรแตก นะครับ ครบรอบสิบปีแล้วภาพยังแตกอยู่เลย เออ ไม่รู้ว่าครบสิบปีเนี่ย มันจะทำเป็น Full เอช ดี ไหม แต่แต่คงไม่ไงผม ผมคิดว่าคงจะภาพแบบนี้เลยนะ ภาพแตกๆ อืม โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นไคโอชินตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มันเคยมีในเกมไหมวะ ไอไอร่างอ้วน ไคไคโอชินอ้วน ไอตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ จอมันบูเด็กมันดูดกลืนเข้าไปนะครับทำให้กลายร่างเป็นบูอ้วนเนาะ ฟรีเซอร์ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีผมยังผมยังไม่มีเยอะนะครับสิบเจ็ด สองตัว รวมร่างเป็นซุปเปอร์สิบเจ็ดอันนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ บาดัก อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ บาดัก บูตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะ รู้สึกแปลงได้สามร่างเลยนะครับ ยังไม่มี เบจิต้ามีแล้วเนี่ย เบ เออ เบผมมีแล้ว เออ โกคูมีแล้ว เออเนี่ยครับ ตั้งแต่เบผมมีแล้ว ตั้งแต่เบผมมีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแม่งจะออกตัวนี้เปล่า คือถ้าออกตัวนี้นี่แกล้งเลยนะ อ่ะ มาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ร้อยห้าสิบพอครับวัดดวง ไป รอบสามมันได้ feature แน่นอนเอ้ย อย่างนี้คือได้เลยปะ feature นะเนี่ย โกเทนทังนี่คือ feature นะครับ ใช่ปะการันตีตัว feature ใช่ปะแต่ไม่ได้การันตีหน้าตู้ใช่ไหมการันตีแค่ feature นะ โกเทนกับทังเนี่ย ตัวนี้แหละ โอ้โห ไอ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 โกคูที่อยู่ข้างเบจิต้าเมื่อกี้นี่หว่า เนี่ยมันแกล้งผม โอเค ฟิเซอร์ครับ ได้อยู่ ยังไม่มี ได้อยู่ ได้อยู่สองน่าจะสองตัวแหละมั้ง ตัวนี้อีก เบจิต้าเขียว สิบเจ็ด เอ้ย สามตัวเลยครับ ตัว feature โกคูเดี๋ยวนะ ไอเบเขียวนี่หลุด หลุด rate ปะผมจำไม่ได้ละ เพิ่งดูไปเมื่อกี้ ลืมละ ไม่หลุด rate นะครับ ไม่หลุด rate ก็คือเป็นตัวข้างตู้แหละ แต่เป็นข้างตู้แบบไกลๆเลยอะไอโกคูนี่ผมก็มีแล้วอะโอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> ได้ ได้สอง feature เกลือนะ แล้วอีกหนึ่งตัวเป็น feature ตัวนี้ผมยังไม่มี โอเค ได้อยู่ โกเทนกับทั้งนี่แค่การันตี feature นะ ไม่ใช่หน้าตู้ อ่ะ ไป อืม โกฮังกับหยำฉาโอเค แต่มันลุ้งอยู่นะ เมื่อกี้ลุ้งนะ ตัวอักษรลุ้ง แต่ว่าจะดีหรือเปล่า อืม เกลือป่ะ ยากนะครับ ยากนะที่จะออกจอมันบู อ่ะ step นี้มันได้ feature ใช่ปะเออ ไป อันนี้แหละของแท้ มา อืม เฮ้ย บูขี่ซาตานนี้ได้เลยครับ บูขี่ซาตาน เฮ้ย ไม่ใช่บูขี่ซาตาน ซาซาตานขี่บู เออ ซาตานขี่บูครับ อย่างนี้ผมได้ตัวใหม่นะครับ ใช่ปะหรือผมจำผิดวะ มันไม่ มัน หรือมันแค่ตัว feature วะ ซาตานขี่บูนี่มันได้หน้าตู้ปะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ feature ตัวนี้ก็ไม่ใช่ เอ้ยเนี่ย Fake Out แล้ว นี่ไงจอมันบู โอเค การันตีหน้าตู้ครับ ผมได้ว่ะ เย้ เป็นร้อยห้าสิบที่คุ้มมาก แล้วออกตัวสุดท้ายด้วยนะ <laughs> โอเคพอแล้วครับ อืม step สามนี่การันตีตัว feature นะ แต่ผมแบบ เป็นซาตานขี่บูเลยไง มันเลยได้หน้าตู้ออกมานะครับ โอเค ผมได้มาเล่นละ เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ ผมบอกเลยนะ เท่อยู่นะตัวเนี้ย เออ มา ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกที น่าจะตู้จีเลนนะครับ ตู้จีเลนแล้วก็ เอ่อ ตู้สิบปีทีเดียวเลย หวังว่ามันคงไม่ทำตัว TUR ที่ผมชอบมาดักอีกนะ คือบูตัวเนี้ยผมชอบผมเลยเปิดเว้ย ก่อนหน้านี้มันเป็นหลอดสลัก ผมไม่ชอบ ผมเลยไม่เปิดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สุ่มตู้นี้ไปก็คอมเมนต์ไม่ได้ว่าออกไม่ออกหรือเกลือยังไงนะ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ